มีอ้อนไหมคะตอนป่วย
หัวเราะเลยค่ะ แต่ตอนแรกลุ้นนะที่เขาแบบพอพูดแล้วก็เฮ้ยทำให้เข้านะออกตัวแรงไปแล้ว
แต่ไม่เป็นไรก็มีแบบว่ามาปลอบใจ
ไม่เป็นไรภูมิใจสนุกดีค่ะ
อ๋อค่ะ
เขาต้องเล็งคานเพราะว่าเตะชนคานมันแม่นกว่าเข้าโกคานเล็กนิดเดียว
อันนั้นคือยากกว่ามัน
สงกรานต์จะไปไหนกัน
ไปใส่จ้ะ
เดาว่าเขาน่าจะต้องพักแหละ เพราะว่าตอนนี้ทำงานเจ็ดวันจะแบบไม่มีเวลานี่อยู่แล้วใช่
ยังไม่ได้มีแผนทำอะไรเลย
ใช่
แต่ถ้าเขาพักแล้วนายยังไงครับ
ของผมตอนนี้จัดการเรื่องบ้านแล้วก็มีคิวโปรเจกต์ที่กำลังจะต้องทำเร็วๆนี้อยู่ ก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้พักเท่าไหร่
อ๋อ
ใช่
ช่วงนี้ใบเฟิร์นเบอร์เหรอคะเบอร์แบบว่ารับแขก
ครับ ครับไปเลย
ทำงานเยอะจริง
งานเยอะไงก็คือตั้งแต่เฟิร์นเปิดต้นปีนี้มาคือยังแทบไม่มีวันหยุดเลย
แล้วนายไม่ถือโอกาสไปดูแลเขาเหรอฮะช่วงเขาโอกาสพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆ พยายามหาเวลาให้ให้ตรงกันตลอดแหละ แต่ว่าทั้งคิวเขาคิวเราบางทีมันก็จะ match ยากนิดนึง แต่ว่าอ่ะก็จะพาไปพยายามพาไปออกกำลังกาย พาไปนู่นไปนี่ใช่ไหมนี่คือการพักผ่อน
พักผ่อนคือการออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
คือการออกกำลังกายค่ะ
ใช่ไหมคะใบเฟิร์นมันคือการออกกำลังกายใช่ไหมพักผ่อน
ก็ได้ออกด้วยค่ะ
แต่
เขาเป็นห่วงสุขภาพ
ล่าสุดก็หวานมากนะ
ยังไงคะหวานไหมคะ
ใช่
ดัมเบลแล้วค่ะ
ก็ถ่ายรูปเสร็จแล้วเขาก็กลับแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่เล่นอยู่
มาคอนเทนต์เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็ไปเวลาว่างเดียวที่ส่วนใหญ่เรามีก็จะเนี่ยแหละไปอยู่ยิมอะไรเพราะว่า
อะไรอย่างงี้
ทั้งคู่ก็เหมือนน็อกเข้าโรงพยาบาลมาแล้วก็
ใช่ค่ะ
ไม่อยากให้แบบสุขภาพไม่ดีอะ
เขาไม่อยากให้สุขภาพไม่ดีพยายามชวนไปออกกำลังกาย
คือสลับกันป่วยว่างั้นก่อนหน้านี้คนนั้นฝ่ายชายป่วยฝ่ายหญิงป่วย
อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วเป็นบุรุษพยาบาลไหมคะบุรุษบุรุษพยาบาลไหม
มีมีก็ไปเฝ้า ไปเฝ้าไปเฝ้าแต่ไปเฝ้าอยู่ห่างๆใช่เฝ้าอยู่ห่าง
ดูแล
ก็คือทำงานหนักเนาะป่วย
ใช่คนเหมือนภูมิตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นผื่นขึ้น
จริงๆเฟิร์นกระดูกเหล็กมากนะป่วยได้ไงอะไรเงี้ย
ใช่ไหมคะ จริงๆรู้สึกว่ายังทำงานไหวอีกค่ะ แต่ว่าได้พักบ้างก็ดีมีคนดูแลดี
อยากอยาก cancel งานบ้างนะเพื่อแบบว่าพักผ่อนดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือจริงๆเฟิร์นเข้าใจว่าช่วงนี้ละครเฟิร์นใกล้ on แล้วเหมือนกันค่ะ ก็จะเร่งถ่ายมันเป็นปกติของของแบบอาชีพเราอยู่แล้ว
ไหว
ไหวค่ะไหว
ค่ะเป็นห่วง
สู้ใจ
ครับบุรุษพยาบาล
ก็เป็นเป็นห่วงอะเดี๋ยวแบบ คือพอพอล้มบางทีมันล้มหลายอย่าง แล้วเขาเป็นคนแบบขี้เกรงใจแล้วก็เวลาแบบทำงานคือไม่อยากให้ทุกคนต้องรอเขาอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้สึกว่าแบบเออลำบากใจเป็นเพราะเขาอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นห่วงก็ดูแลเท่าที่ทำได้ส่งน้ำส่งข้าวส่งขนมอะไรอยาก อะไรให้สดชื่น
เพลาๆงานบ้างไหมให้ใบเฟิร์นแบบเพลาๆงานบ้างไหม
อ๋อ
ไม่ได้
จริง ๆ ภูมิใจในตัวเขานะเพราะเขาสนุกกับทุกงานที่รับเลย เพราะว่าดูแล้วคนนี้ชอบทำงาน
ก่อน
เขินทำไมก่อนชอบทำงานไม่ได้ชมอะไรเลย
ใช่
มีมีคำไหนที่ตอนเราไม่สบายแล้วเขาพูดแล้วเรารู้สึกว่าเออว่ะนี่แหละ ความสุขของการมีแฟน
ทุกคนทุกคำนะเขาจะแบบอยากได้น้ำอยากได้อะไรอะไรเงี้ยเขาก็ดูแลถึงหมด
มีอ้อนไหมคะตอนป่วย
เออ
ไหนลอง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 แสดง
แค่นี้แหละแค่นี้แหละไม่มีอะไรเขาก็จะแบบ
อย่าให้เล่ากลับนะ
อ๋อ
เฟิร์นอ้อนแบบนี้ไหมคะหรือว่าไงเอ่ย
ก็มีก็มีจะแบบเป็นคนแบบติดแบบ
ติดเล่นนะเนาะ
อืมเออเออ
จะมุจะวิจะวิจู
มีใกล้ๆใกล้ๆคำนั้นคล้ายๆมี
มีไม่ไม่โชว์ให้ดูหน่อยนิด
ไม่เอาอ่ะอายเนอะ
อืม
หรือจะโชว์
ไม่มีไม่มี
เอออ่ะล่าสุดงานฟุตบอล
เออย้อนกลับไป
เป็นไงคะ
ลูก
ลูกเพื่อนใบเฟิร์นเป็นยังไง
ใช่รู้สึกว่าปีนี้ตั้งใจมากแล้วมี sense ว่ามันต้องยิงเข้าแน่นอนเลย
อ่า
แบบไม่เผื่อใจไว้เลย
แล้วยังไงแล้ว
ใช่ก็เข้าเข้าเข้าคาน
ชนคาน
เข้าคาน
ใบเฟิร์นที่ดูอยู่เป็นไงคะ
หัวเราะเลยค่ะ แต่ตอนแรกลุ้นนะที่เขาแบบพอพูดแล้วก็เฮ้ยทำให้เข้านะออกตัวแรงไปแล้ว
แต่ไม่เป็นไรก็มีแบบว่ามาปลอบใจ
ใช่
อะไรภูมิใจสนุกดีค่ะ
ค่ะแล้วถ้าสมมติถ้าเข้าอ่ะให้รางวัลเป็นอะไรอ่ะคิดไว้ไหมคะ
เออน่าจะอยากรู้เหมือนกัน
ปีหน้าเจอกัน
โอเค
เอาใหม่
เดี๋ยวไปซ้อมก่อนไปซ้อมก่อนไปซ้อม
เอาจริงมีมีของขวัญเตรียมไว้ไหมตอนที่เราดูคิดว่าถ้าเข้าอ่ะ
ไม่เราก็เชียร์ให้มันเข้าอยู่แล้วแหละไม่เข้าเราก็แบบปลอบใจจริงๆเขาตัวเขาก็ไม่ได้เศร้าไม่ได้อะไร แต่เขาบอกเขาอายนะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่หรอกตั้งใจอยู่
เนาะเขาต้องเล็งคานเพราะว่าเตะชนคานมันแม่นกว่าเข้าโกคานเล็กนิดเดียวใช่ไหมคะ
อันนั้นคือยากกว่ามันเป็นเรื่องยากกว่า
เป็นเรื่องยากกว่า
ผมต้องภูมิใจ
ใช่
อันนี้คืออันนี้คือวิธีเข้าข้างแฟนใช่ไหม
spoil อยู่แล้ว
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เออแต่แต่นี่ก็เอาจริงๆก็ใจหายนะแบบโอ้ยประกาศขนาดนั้นยิงไม่เข้า
แล้วก็เลยขอโทษครับ
ขอโทษกลัว
แล้วมีคนแซวไหมคะนาย
ฮะ
ณวันนั้นมีโดนแซวไหมคะ
ผมไม่รู้ผมหูผมหูดับตอนนั้น นั่นแหละครับ
หลังจากสงกรานต์จะมีแผนได้แบบพักผ่อนกันไหมคะทั้งคู่แบบ
อืม
ตอนนี้
บ้างหรือว่าเฟิร์นไปไม่ได้เลย
ตอนนี้ยังเลยของคนแต่คนพยายามเร่งใกล้ปิดทองประกายแสดอยู่ค่ะ
ใช่
ของก็เหนื่อย
แต่ถ้ามีจังหวะก็คงจะหนีไปเที่ยวกันแหละค่ะถ้ามี
อันนี้ไปไปธรรมดาก็ได้
ใช่
แต่จริงๆก็อยากอยากแต่รู้ว่าเดี๋ยวมันหมดก้อนนี้น่าจะได้พักแหละ
ประมาณเดือนอะไรคะคร่าวๆไปปลายปี
ไม่แน่ใจเลยค่ะ แต่ว่าบทออกใกล้ครบแล้วเร่งกันอยู่ค่ะ
ไม่ใช่ว่าพองานเฟิร์นเผาลงงานนายมาหนัก
เป็นอย่างนี้
แต่จริงๆมันเป็น
เป็นอย่างนั้นจริงๆเนอะ
ตลกมากเลยอะเออแต่ว่าเขาก็น่ารักเขาก็จะพยายามแบบ matching คิวให้ได้ เราก็พยายามแบบแบบวันหนึงเจอแบบแป๊บเดียวก็ยังได้แวะกินข้าวอะไรนิดนึงอย่างเงี้ยโอเค แต่ส่วนใหญ่ก็ก็ใช้วิธีโทรเอา เพราะว่า location ที่ไปถ่ายแต่ละที่ก็โหดๆทั้งนั้นเลย ใช่
นายตอนนี้งานเยอะไหมคะ
เรื่อยๆครับก็ยังมีเกี่ยวกับเรื่องหนังละครอะไรที่เราอ่ะถ่ายเสร็จแล้วแต่ยังคงต้องทำอยู่แล้วก็เดี๋ยวมีโปรเจกต์ใหม่ๆ ที่เร็วๆนี้ก็ก็อยากบอกมากเลยว่าคืออะไรแต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องรอติดตามแล้วกัน
งานคู่กันจะมีไหมคะงานแสดงงานโชว์งานอะไรมีอีกไหม
จริงๆก็มีคนพูดคุยเนาะแต่ด้วยแบบจังหวะว่ามันจะไปลงได้เดือนไหนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องก็ต้องลองดู
ใช่
นี่คือน่าจะเป็นงานคู่ในรอบหลายเดือนหลาย
ใช่ นานเหมือนกันเนอะ
นานใช่
ก็ต่างคนต่างแยกย้ายไปทำละครตัวเองนี่ก็ทำหนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะงานแสดงคู่กันคงจะไม่ได้ดูเนาะ
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าเพิ่ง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 
รอก่อนรอก่อน
ใช่ใช่ใช่
ตกใจเลย
จริงแต่แต่แต่พูดตามตรงก็ก็มีมีเข้ามานะแต่ว่าเรื่องคิวของเราคิวของเฟิร์นคิวของผมอะไรเงี้ยมันยังแบบมันยาก
เกือบไม่ได้ทำงานคู่แล้วเนี่ย
ช่วงนี้แบบหนัง rerun มาบ่อยไง
อืม
ค่ะอ่ะสุดท้ายคืออวยพรสงกรานต์หน่อยแบบไม่รวม
ได้ครับ
แฟนเป็นกลางๆนะ
ปีใหม่ไทยคอยสงกรานต์
ได้
ได้ครับ
โอเค
อ่า
สวัสดีปีใหม่ไทยทุกคนนะคะ สงกรานต์นี้ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยเดินทางปลอดภัยนะคะ ไปเที่ยวไหนก็ขอให้มีความสุข แล้วก็ปลอดภัยกันทุกคนค่ะ
ครับผมก็สวัสดีปีใหม่ไทยครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็เล่นน้ำอย่างระมัดระวังนะครับ ผมเป็นไปได้ก็เอ่ออย่ามีของมึนเมาในร่างกายเล่นน้ำด้วยมีสตินะครับ แล้วก็ใครเดินทางไปไหนก็ขอให้ขับรถปลอดภัยทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ
แต่งเลยแต่งเลย
แต่งหน้า
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะคะ